我们一起睡猫觉，一起喵喵喵喵喵，在你面前撒个娇，哎呦喵喵喵喵喵，我的心脏砰砰跳。
โอเคนะก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการทำมาโครนะครับเกม Free Fire แบบง่ายมากนะครับโอเค สามารถยิงขึ้นหัวได้ 100% นะครับโอเค เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันนะครับ ส่วนวิธีการทำเนี่ยผมเอามาจาก YouTube นะครับ ก็ขอขอบคุณด้วยนะครับจากเครดิตนะครับ อันนี้ก็ เนี่ยประมาณนี้ผมดูมาใน YouTube นะ ผมก็จะมาสอนต่อนะครับ สอนแบบง่ายๆกันเลยนะฮะโอเค นี่ก็จะมีคนสอนทำแล้วเนาะ วิธีการทำนะครับก็คือให้เราเข้าไป Store นะฮะแล้วก็เขียนว่า Auto Click นะครับนี่นะครับ AO Auto Click นะครับ แล้วก็ search ใน Google นะครับ มันก็จะมีตัวแรกนะครับ โหลดตัวแรกมาเลยนะครับโอเค ก็จะเป็นหน้าต่างแบบนี้นะครับ แล้วก็กดเปิดไปนะฮะ โอเค แล้วก็เลือกตรงนี้นะครับไอ้ตรงหลายเป้าตรงนี้นะครับโอเค เห็นไหมฮะ แล้วก็เข้าไปในเกมนะครับ เกม Free Fire ที่เราเข้านะครับ เราต้องไปเซตค่ากันก่อนนะครับโอเค ให้เราเข้าไปที่โหมด custom นะฮะหรือว่าโหมดที่เราสร้างเองนะครับโอเค เดี๋ยวเราอันนี้ก่อนโฆษณามันเยอะเหลือเกินนะ เข้าไปที่โหมดฟรีสไตล์นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการตั้งค่านะครับ สำหรับใครที่เอาไปเล่นนะครับ ก็สามารถเล่นได้ตามปกตินะครับ ลง rank 335 V V V ไอลง rank อ่ะนะครับ สามารถเอาไปเล่นได้ตามปกติเลยนะครับ มาดูวิธีการตั้งค่ากันนะครับ เห็นเขาสอนการตั้งค่านะครับ อันนี้ก็ผมอันนี้สำหรับใครที่อยากตั้งค่านะครับ ตามผมนะครับโอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราเอาปืนมาสักกระบอกหนึ่งกันนะ สองกระบอกเลยก็แล้วกันนะครับวิธีการตั้งค่านะครับ ให้เรากดบวกตรงนี้นะ กดบวกตรงนี้นะครับ โอเค กดบวกปุ๊บเห็นไหมครับ มันก็จะมี เขาเรียกว่าตัว เหมือนเขาเรียกว่าเลขตัวเลขหนึ่งนะครับโอเค การทำมาโครนะครับ ให้เรากดนั่งนะครับ แล้วก็กดเล็งใช่ไหม กดบวกกดนั่งแล้วก็กดเล็งนะครับ เป้าที่สองนะครับ แล้วก็กดยืนนะครับ เป้าที่สามนะฮะแล้วก็กดยิงเป้าที่สี่นะครับโอเค แล้วก็ลองไปดูนะฮะว่ามันจะทำได้หรือเปล่านะครับ กด play ตรงนี้นะครับ กด play เนี่ยเห็นไหมฮะ นี่นะครับ มันก็จะเป็นมาโครแล้วนะฮะ เห็นไหมครับลุกนั่งยืนยิงนะครับ นี่นะครับเขาเรียกว่ามาโครนะฮะ นี่นะครับเห็นไหม ลุกนั่งยืนยิงนะโดนหัวไปนะเมื่อกี้นะฮะ สำหรับใครอยากทำให้มันเร็วกว่านี้นะครับ ให้เรากดเข้าไปที่ตัวเลขของเราเนะ่ะกดเข้าไปเลยนะครับ ให้เราใส่เป็น1นะฮะยิ่งค่าน้อยเท่าไหร่นะครับ ยิ่งเร็วนะครับ ก็อย่าใส่ศูนย์นะครับ ถ้าใส่ศูนย์แล้วมันจะหลุดนะครับ ค่าต่ำสุดคือ1นะครับโอเค แล้วก็ใส่ไป1ทุกอันเลยนะฮะอันนี้มันมีเลข2อันแล้วก็เอาตัว มาออกมา2ตัวนะครับ นี่นะครับ ใส่1นะครับนี่นะครับเรามาลองกดดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะนี่นะครับมาโครของจริงนะฮะ อันนี้ก็ดูจาก YouTube อีกทีนึงนะครับมาสอนแบบละเอียดกันเลยนะครับสำหรับใครที่ไม่เข้าใจนะครับก็ลองย้อนกลับคลิปกลับไปดูใหม่นะครับก็ผมอาจจะสอนเร็วหน่อยนะฮะโอเคก็กดเพย์ไป นี่มาโครของจริงเลยนะ เราไปทดลองสนามจริงกันนะครับนี่นะครับมาโครนะครับเวลาเรายิงไกลๆอย่างเงี้ยมันจะดีดขึ้นหัวนะครับมาโครแล้วก็วิธีตั้งค่าต่างๆนะผมจะปรับเป็น100ทุกอย่างนะฮะนี่นะครับแล้วก็ช่วยเล็งผมจะเปิดไว้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปทดสอบสนามจริงกันเลยนะครับว่ามันจะช่วยได้หรือเปล่านะครับโอเคไปทดสอบที่สนามจริงกันเลยนะฮะ นี่นะครับเรามาอยู่ที่สนามจริงกันแล้วนะใช้มาโครไอคนข้างหน้าเราน่าจะใช้มาโครนะเห็นไหมแต่มันลืมปรับน่าจะไปปรับความเร็วมานะ โอเคมาดูกัน เราจะใช้เป็นเหยื่อทดลองเราหาเหยื่อทดลองก่อนนะฮะ หาเหยื่อทดลองก่อนนี่ หาไม่เจอเดี๋ยวเรา รอให้หนูทดลองมาก่อนนะฮะ นี่นู่นมาแล้วมาแล้วนี่นะครับมาโครแล้วเปิดไปเห็นไหมฮะ แล้วเปิดมาโครแม่งยิงแบบรวดเร็วเลยนะฮะอันนี้มันติดไอวอลนะครับถ้าเราเป็นคนนี่ก็คือเข้าหัวทุกเม็ดนะฮะบอกเลยนะครับเข้าหัวแน่นอน 100% นะฮะ อันนี้มันจะเป็นติดคนนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับนี่คนเนี่ยเรายืนที่สูงไงแล้วก็กดเปิดนะเห็นไหมเห็นไหมหัวแตกครับพี่น้อง โอ้โหถึงกับตั้งไอวอลเลยนะฮะดูนู่นยิงหมายิงหมายิงหมาดูนะฮะดูนะฮะโอ้โหโคตรโกงนะครับตอนนี้เราไม่ต้องเล่นอะไรเลยนะฮะไม่ต้องเล็งอะไรให้ดีนะครับเราเปิดมาโครอย่างเงี้ยแล้วก็ยิงหัวมันได้เลยนะฮะ โอเคอันนี้มันน่าจะใช้ไอคนนี้เมื่อกี้น่าจะใช้มาโครเหมือนเรานะ ที่นั่งเล็งยืนยิงนะฮะ โอเคดูนู่นเป้านิ่งเป้านิ่งเป้านิ่ง โอ้โหนี่มันมาใกล้นะ ก็ลองเอาไปปรับดูนะครับปุ่มนะอาจจะไม่เหมือนผมทุกอย่าง 100% นะฮะก็ลองไปปรับดูนะฮะ บางคนอาจจะเลขอาจจะไม่เหมือนกันนะครับก็ลองไปศึกษาดูนะนี่เห็นไหมมาโครนะมาโคร มันจะไว้ดีตรงที่ไว้ยิงไกลๆนะครับยิงโดนหัวอย่างเงี้ยแต่ถ้าระยะใกล้มันไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ เห็นไหมฮะระยะใกล้มันจะไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่นะครับต้องแบบว่าระยะไกลๆนะครับ เวลาเราเล่นแรงเงี้ยเรามันอยู่ไกลๆใช่ไหมแล้วก็กด scope กด macro ยิงไปเลยนะฮะที่เราตั้งอ่ะเห็นไหม ส่วนใหญ่ถ้าอยู่ใกล้ๆเขาจะลั่นเร็วกันนะครับเขาจะไม่ใช้ macro นะครับถ้าอยู่ใกล้ๆนะถ้าอยู่ไกลๆมันแบบไกลๆสุด map อ่ะมันเขาจะใช้ macro นะครับมันจะช่วยในระดับหนึ่งนะช่วยล็อกเป้านะครับโดยที่เราแบบว่าไม่ต้องแบบเล็งให้เหนื่อยนะเห็นไหม macro นะครับ macro มันก็มีประมาณนี้นะครับ วิธีการทำมาโครเกม Free Fire แบบง่ายๆเลยนะครับสำหรับใครที่เอาไปลง rank เอาไปเล่นกับเพื่อนนะครับ ก็ลองดูนะครับ ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ แค่กดแค่ปุ่มเดียวมันสามารถแบบว่ากดได้ทุกปุ่มนะฮะเห็นไหมโคตรโกงนะโคตรโกงเลยนะดูนะฮะหัวแตกครับเมื่อกี้เข้าหัว150 54นะฮะ มาโครนะนี่ไอคนนี้ไอคนไอคนไอคนไอน่ะเห็นไหมไอชุดทองข้างหน้าผมน่าจะใช้มาโครนะไอคนเนี้ย นี่นะครับมันจะยิงแล้วมันจะนั่งนะเห็นไหม มันน่าจะใช้มาโครนะไอคนนี้ดูนะ โอเคกด play ไปดูนะดูนะดูนะ โดนนะเข้าหัวนะ154นะครับเข้าหัวทุกเม็ดนะฮะ ลองไปดูนะปรับให้มันตั้งค่าให้มันดีนะครับผมอาจจะตั้งค่าอาจจะไม่ค่อยดีมากเท่าไหร่นะครับ ก็ลองไปปรับตั้งค่ากันดูนะเผื่อจะแบบว่าเข้าหัวทุกเม็ดอะไรประมาณนี้นะฮะ แบบว่ามันโคตรโกงนะถ้าปรับดีๆนะมันโกงมากเลยนะครับบอกเลยนะครับมาโครตัวนี้นะฮะนี่เห็นไหม ยิงยังไงก็โดนครับยิงไกลๆผมบอกเลยนะครับมันเล็งพอมันเล็งปุ๊บมันจะล็อกเป้าให้ใช่ไหมครับแล้วก็เล็งยิงเล็งยิงนะฮะ แบบโคตรโกงในระดับหนึ่งนะครับเวลายิงไกลๆนะฮะนะโอเคตอนนี้มันคอนดึกแล้วคนมันไม่ค่อยมีนะครับ คนอาจจะน้อยนะเห็นไหม นู่นมาโคนะ นู่นเนี่ยโดนนะ ขนาดยิงสุ่มไปยังโดนนะเข้าเม็ดละ25นะฮะ โอเคนะครับนี่เห็นไหม โอเคเนี่ยเห็นไหมถ้าระยะใกล้ๆมันไม่ค่อยเหมาะนะครับอ่ะโอเค วันนี้ผมก็มาสอนวิธีการทำมาโครนะครับเกม Free Fire มีเท่านี้นะครับก็ยังไงนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้ช่องผมด้วยนะครับช่อง PU Channel นะครับอ่ะโอเควันนี้ผมก็ขอตัวไปก่อนนะสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะบ๊ายบาย